จะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้บ้านเสือทองฟินแลนด์ดราม่าปีละสามครั้งนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านบ้าง ลูกน้องบ้างในโซเชียลมีเดียแบบว่าบอกว่า ทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาในชีวิตแพรวๆแล้วมีแต่ปัญหาอ๋อ แพรวๆน่ะรวยขึ้น จ้า พี่น้องก็เลยเป็นอย่างนั้นจ้าก็เลยอยากตอบอย่างนี้จ้า ซึ่งบอกเลยว่าแพรวๆเป็นแฟนคนแรกของเราแล้วก็เป็นภรรยาคนแรก ซึ่งเราตอนนี้เราก็ยี่สิบสองปีเนาะ ตอนนี้ผมอายุยี่สิบสองก็เจอเขาตอนอายุสิบแปด ครับ ซึ่งภรรยาคนแรกเลยแล้วก็เจอคนที่ใช่ก็คือดีใจมากครับเขาจะบอกว่าเราเป็นใครแล้วเราถึงไปจีบแพรวๆใช่ไหมฮะสมัยก่อนเราก็ไม่ได้มีชื่อเสียงถึงขนาดนี้ซึ่ง เราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเราก็เก็บทำเป็นการบ้านว่าเราจะทำอย่างไรให้คนมองเห็นตัวตนเราจริงๆ ครับ ก็พัฒนาตัวเองว่าเราทำได้นะไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรเพื่อคือเรารักกันจริงอายุห่างกันก็จริงแต่บางคนมองเรื่อง ที่ ไม่เหมาะสมแบบบางทีเขาก็มองว่าเราไม่เหมาะสมกับแพรวๆ ฉันก็เลยคิดว่า ฉันมาเหมาะสมมองได้วะเออก็เลยคิดว่าต้องทำให้คนดูว่าเนี่ยเหมาะสมแล้วนะท่านทำได้นะก็จนถึงทุกวันนี้ครับ
ลบคำสบประมาทที่แฟนๆเคยมองก่อนหน้านี้ไปได้เลย
ได้ได้เยอะไหมเยอะมากครับเพราะว่าเราก็สร้างภายในสามปีที่คบกันผมก็สร้างตัวให้ดูว่าผมมาอยู่จุดนี้ผมก็อยากจะทำให้รู้ว่าผมมาด้วยลำแข้ง แล้วก็มาด้วยหัวใจจริงๆครับ จะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้บ้านเสือทองฟินแลนด์ดราม่าปีละสามครั้งนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านบ้าง ลูกน้องบ้าง พี่น้องญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมันมันมีตลอดเวลาซึ่งเราเราเราคิดว่ามันเป็นบททดสอบของชีวิตเรา ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาครับเอาจริงๆคือคนที่ตำหนิเรามันมีทุกเวลาครับจะบอกเลยว่าขนาด พระพุทธเจ้าเนาะยังมีคนไม่ได้ชอบแล้วเราเป็นใครครับถึงจะให้คนชอบตลอดเวลาถูกไหมฮะเราคิดว่าเราทำในสิ่งที่เราโอเคไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใครแล้วก็เป็นตัวเราดีที่สุด ครับเราก็จะบอกเสมอว่าเฮาเฮ็ดดีเนาะจังใดไผบ่ฮู้แต่ว่าเฮาฮู้ โอ้ยอันนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้แบบอยากพูดมากเลยนะฮะ มันมีในในโซเชียลมีเดียแบบว่าบอกว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาในชีวิตแพรวๆแล้วมีแต่ปัญหาก็จะบอกเลยว่าผลประโยชน์ล้วนๆเพราะว่าชีวิตแพรวๆดีขึ้นทุกอย่างคนรอบข้างที่เคยอยู่ด้วย ผลประโยชน์มันไม่ได้ฮะอันนี้บอกตรงๆในบอกบอกตามที่ตอบไปใน YouTube นะว่าทำไมมาแล้ววงมีปัญหาเยอะ หนึ่งครับวงเจริญเติบโตคนรู้จักเยอะขึ้นรายได้ องค์กรเราเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่เคยได้ผลประโยชน์และไม่ได้คนนั้นจะฉันมีปัญหาแล้ว โอเคแล้วผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไม่โอเคแล้ว ถ้ามองกลับกันทำไมฉันมาอยู่แล้ววงถึงดีขึ้น ต้องมองตรงนี้นะฮะปัญหาไม่มีจริงเพราะอะไรเราอยู่ด้วยกันร้อยชีวิต คนชอบไม่ชอบนะฮะก็เลยอืม เห็นเยอะอยู่ครับในอันเนี้ยว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าทำไมเรามาอยู่ในช่วงสองสามปีเนี่ยปัญหาเยอะมาก แม้กระทั่งกับญาติพี่น้องเราก็เลยจะตอบว่าอ๋อ แพรวๆน่ะรวยขึ้น จ้า พี่น้องก็เลยเป็นอย่างนั้นจ้าก็เลยอยากตอบอย่างนี้จ้าดราม่าอุ้ยยิ่งดังขึ้นนะฮะจริงๆ ครับดราม่าเยอะถามว่าดราม่าแล้วเป็นเรื่องที่เลวร้ายเรายอมรับแต่พอเราดราม่าแล้วคนไม่ให้กำลังใจเราเยอะนะเพราะว่าคนติดตามอ่ะเขารู้อยู่ว่า ผู้ใหญ่บ้านทำอะไร เขาไลฟ์สดทุกวันถ่ายตลอดเขาก็รู้ว่าไลฟ์สไตล์เราคืออะไรอย่าว่าออกบ้างออกไปเกือบหมดครับออกเกือบหมดนะ
เออตอนนี้ฟอร์มทีมใหม่ได้หรือยัง
ฟอร์มทีมใหม่มาเป็นปีแล้วครับ
ก็คือแข็งแรง
แข็งแรงแล้วก็เหมือนกับว่าขึ้นลูกใหม่เนาะความสามารถเขาก็แตกต่างกันไป เก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่ได้มาครับ